สวัสดีครับคุณผู้ชม ในยุคทองของ e-commerce การค้าขายต้องมีการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดที่ดี เนื่องจากปัจจุบัน e-commerce เติบโตอย่างรวดเร็ว มีคู่แข่งจำนวนมาก และมีช่องทางการขายที่หลากหลาย แล้วอะไรที่เป็นตัวช่วยให้ e-commerce เติบโตได้มากขนาดนี้ ลองไปฟังคำตอบได้ใน The List ช่วงนี้กันเลยครับ
ค่ะคุณป๊อป นอกจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้ว ในสถานการณ์ปัจจุบันทำให้คนส่วนใหญ่ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ที่ส่งผลให้อีคอมเมิร์ซเติบโตขึ้นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ดังเห็นได้จากการวิจัยที่พบว่า ในปีที่ผ่านมา คนไทยใช้เวลาอยู่บนโลกออนไลน์มากขึ้น โดยกิจกรรมส่วนใหญ่ก็คือการช้อปปิ้งออนไลน์ ซึ่งทำให้อีคอมเมิร์ซในประเทศไทย เติบโตสูงขึ้นถึง 21%เลยล่ะค่ะ
แล้วธุรกิจ e-commerce ที่เติบโตขนาดนี้ ระบบการขนส่งในยุคดิจิทัล จะต้องปรับตัวอย่างไรบ้าง ไปฟังคำตอบจากดร.ดนันท์สุภัทรพันธ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดในส่งสุขแบบบิ๊กบิ๊กกันครับ
ไปรษณีย์ไทยตอบรับยุคทองของ e-commerce ด้วยบริการ EMS ทุกวัน รับส่งทุกวัน ส่งประหยัดทุกวัน ตอบโจทย์ผู้ใช้บริการในทุกระดับ ช่วยแบ่งเบาต้นทุนค่าจัดส่งสิ่งของให้แก่ผู้ใช้บริการในราคาประหยัด สามารถตรวจสอบสถานะสิ่งของได้ตลอด 24 ชั่วโมง และบริการ Pick Up Service รับฝากถึงบ้านสะดวกสำหรับทุกคน แค่ทักไลน์ @thailandpost และนัดเวลากับที่ไปรษณีย์ได้เลยครับ
ครับ ถึงแม้การทำธุรกิจในแต่ละยุคสมัยจะเปลี่ยนไป แต่หัวใจที่สำคัญที่สุดยังคงเป็นการบริการที่ตอบโจทย์นะครับ และในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดด้วยครับ